มีค่ะพี่ อาร์ ที จะเป็น อาร์ ที ตัวนี้นะคะ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยพัทอ่าแล้วก็ตัวนู้นก็เป็นร้อยพัทเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ค่ะ เป็นเครื่องสภาพ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของที่ร้าน แล้วก็ยังมี อาร์ ที อีกหลายตัวพี่สนใจ อาร์ ที รุ่นไหนเดี๋ยวพี่แจ้งหนูเลยนะ แล้วก็มีร้อยสิบค่ะ เมื่อกี้นี้เป็นร้อยนะ เป็นรุ่นพัดไฟใหญ่ อ่าตัวนี้เป็นไฟเล็กก็คือ อาร์ ที ร้อยสิบ ตัวธรรมดาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย อ่าตัวไฟเล็กแต่เป็นตัว ดี ไอ ตัวนี้ร้อยสิบเหมือนกันจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น อาร์ ที ร้อยสิบ เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นตัวไฟใหญ่นะคะ เป็นตัวพัดก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ อ่าและตัวนี้เป็น อาร์ ที ร้อยสิบ ไฟใหญ่เป็น ดี ไอ จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถ้าเกิดว่าสนใจอะค่ะ แอดไลน์เลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวติ๊กรอรับอยู่แล้วก็จะแนะนำสินค้าได้แล้วก็ติดคลิปให้ชมเสียงของเครื่องได้เลย หรืออ่าพี่อาจจะมองว่าเอ้ยราคาทำไมมันสูงจัง เพราะว่าเครื่องที่ร้านจะสภาพ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้ายังไงติดต่อมานะคะพี่